สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทีมงานฮาอุย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุยลืมโหวตอ่ะ
แฮ่
เซ็งเลยนะคะเจ็ดคนมายืนตรงนี้เลยนะคะกับ The Comedian Thailand เอาของพวกเรานะคะ นี่พวกเราไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มียืนสวยหล่อตรงนี้พวกเรามีความสามารถด้วย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นแล้วก็เล่นตลกอ่า งั้นมาถึง ที เอ็น เอ็น ทั้งที
ครับ
ขอเอาเวทีนี้นะคะ เป็นเวทีละครนิดหนึ่งอ่า
อ๋อ
งั้นถึงเวลาที่พวกเราลอยคอ
รอคอย
ขอเชิญพับกบ
พบกับ
ผู้กำกับเลยค่ะ
สวัสดีครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับนะครับ ผมขอคัดตัวนักแสดงก่อน ละครของผมใช้นักแสดงแค่สามคนครับ พระเอกนางเอกและตัวโกง
อ๋อค่ะ
นางเอกครับ
นางเอก
ครับผม ณ เวลานี้ครับไม่มีใครเหมาะไปกว่าเธอครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เน็ตนะครับ เรียกพี่นัตตี้ให้หน่อย พี่นัตตี้นี่ครับผมนี่ครับเป็นนางเอกให้ผมนะครับผมมีนางเอกก็ต้องมี
พระเอก
พระเอกครับจะเป็นใครนั่นไง <laughs> พี่เด็ดครับบอกพี่อุ่นให้หน่อยครับให้พี่อุ่นเป็นพระเอกให้ผม ครับ นี่นางเอกนะครับนี่พระเอกโอเคครับผมรอด้านหลังก่อนนะครับต่อไปครับตัวโกง ฮะ เป็นตัวโกงนะ โอเคครับผมนักแสดงครบครับนะฮะพระเอกนางเอกตัวโกง พี่หมู รอๆแบบนี้ เป็นตากล้อง ให้ผมนะฮะ
ครับผม
สองท่านพี่สวยๆแบบนี้ครับเป็นคนดูแล้วโหวตให้พวกเราด้วยนะครับ
โหวตด้วย
เป็น makeup โอเคเลยครับแต่งหน้าโอเคครับเริ่มเลยนะครับ makeup ซับหน้าหน่อยครับ ไปเป็นคนดู
งั้นโหวตเถอะ
ละครของผมครับง่ายๆครับกระชับกระชับอักขระชัดเจนนะครับนางเอกพูดว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ พูดว่าอะไรคะ
หนีพ่อมารอแฟนรอตั้งนานยังไม่มา
ได้ค่ะ
นะฮะ
ได้ค่ะ
พระเอกเดินเข้ามาครับ รอนานไหม
รอนานไหม
หมอคุยคุยกับเขารอนานไหม
รอนานไหม
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ทำไมเพิ่งมา
ทำไมเพิ่งมา
ตัวโกงเดินเข้ามาครับ ชี้มาที่นี่นี่ใคร
นี่ใคร
ตอบแฟน
แฟน
ขอได้ไหม
ขอได้ไหม
บอกไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้งั้นแทง
ไม่ได้งั้นแทง โอเค
โอเคครับผมเล่นตามนี้ครับ
โอเคค่ะง่ายมากค่ะ
นะฮะ
ได้ค่ะ
โอเคครับห้าสี่สาม action
หนีพ่อมารอแฟนรอตั้งนานยังไม่มา
พระเอก
รอนานไหม
สองชั่วโมง แล้วทำไมเพิ่งมา
รถติด
ตัวโกงครับ
นี่ใคร แฟน ขอได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้แทง
โอ้ โอ้ยถ้าคุณเล่นอย่างนี้ใครเขาจะโหวตครับเอาให้มันสนุกสนานคลึกครื้น
ทำไมคะ
เออ
อ๋อ
เอาไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โหวตนะครับห้าสี่สาม action
หนีพ่อมารอแฟนอะ รอตั้งนานยังไม่มา
พระเอก มา
รอนานไหมสองชั่วโมง แล้วทำไม มา
ตัวโกง
ใคร
แฟน
ขอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ให้แข่ง
โอ้ยสมอง
ทำไมอีกล่ะคะ
คุณจะมาหัวเราะอย่างนี้ได้ไง คุณก็รู้เรื่องมันเศร้า มันเป็นแนวดราม่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเล่นให้มันดราม่าครับผม
ต้องขอ
ให้มันเศร้าๆเดี๋ยวโหวตนะครับ
น้ำหูน้ำตาไหล โหวตอยู่ดีครับโหวตอยู่โหวตอยู่
เดี๋ยวพ่อ รอแฟน รอตั้งนานยังไม่มา
พระเอกมาครับ
รอนานไหม
สองสองชั่วโมง แล้วทำไมเพิ่งมา
รถมันติดอ่ะ
ตัวโกง
แฟน ขอได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้แข่ง
พวก มายุ่งอะไรกับเขาคุณเป็นตากล้อง
เขาเศร้าด้วย
โอ้ยพอพอครับพอครับ ปิดโหวตครับ อ้าว ปิดโหวตเลยนะครับ
ลืมโหวตอ่ะ
เห็นไหมล่ะ ก็เป็นแบบนี้แหละ พวกเราเลยมายืนเจ็ดคนอย่างเงี้ย ลืมโหวตก็เป็นเพราะแบบเนี้ย
ครับ และนี่คือรอยยิ้มและความสุขจากพวกเราทีมหาอุ้ย
ลืมโหวต
ครับผม
น่ารักมาก โอ้โห
ขนตาปลอมจะหลุด
ขนตาปลอมจะหลุดใช่
นี่
ครับผม
นี่บอกว่าคิดมาเพื่อ ที เอ็น เอ็น เลยนะ
ครับผม
อ่านี่คือทั้ง เจ็ด คนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเคยอยู่ในบ้านนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็นิดนึงลืมโหวตพวกเขาก็เลยออกมาเรียกเสียงหัวเราะผ่านทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ใน News Variety กัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกัน เพราะว่าตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วสำหรับ The Comedian Thailand
หรือไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ในวันที่เขาแข่งขันกันอยู่ แล้วก็ตอนนี้ด้วยเนี่ย คุณผู้ชมมัวแต่ชมอยู่แล้วลืมโหวตจริง ๆ หรือเปล่า
มัวแต่หัวเราะ
ใช่ไหม
จะขำอยู่
หันไปอีกทีอ้าวฉันจะโหวตให้ใครใครชื่อใครอะไรอย่างงี้
ซึ่งจริงๆทั้งหมดเนี่ยนะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่จริงๆทั้งหมดเลยตอนที่จะเปิดบ้านเข้าไปเนี่ยนะ เคยมา News Variety ของเราแล้วครั้งหนึ่งได้แนะนำตัวกันไปสั้นๆ
ใช่
แล้วก็ได้แสดงเรียกว่า talent ของแต่ละคนกันไปในในในเฉพาะตัวแบบสั้นๆกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่รายการผ่านมาถึงตอนนี้แล้ว
ค่ะ
และยังได้ต้อนรับนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นผอ
ผอในแรง
ไม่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 ผอผู้อำนวยการจริงๆผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการของโรงเรียน The Comedian Thailand นะครับ พี่เป็ดเชิญยิ้มนะครับอ่ะสวัสดีทักทาย
สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีค่ะ
ครับผมนะ
อักขระชัดเจนทุกคนเลย
แน่นอนที่สุด เราให้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
ดีไหมทั้งเจ็ดคนนะฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านจะโหวตทันไหมไม่รู้
แล้วไม่ต้องโหวตแล้ว
น่าจะไม่ทันแล้วครับผม
จะอะไรนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอาศัยเวลาช่วงที่เรากำลังชุลมุนอะไรนะคะ เราแนะนำตัวเลยนะคะ
แนะนำ
ตัวได้เลย มาลูก เอาเลยจาก อุ่นเลยลูก
สวัสดีครับผม ชื่ออุ่นครับภาคภูมิจงมั่นวัฒนาครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เน็ตค่ะ
สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ
สวัสดีครับลูกหมูสรวีครับผม ซี เก้า ฮะ
ไม่ต้องบอกยังบอกซีอยู่
อ๋อเหรอ ไม่ทันแล้วนะ
สวัสดีครับเด็ดเจเด็ดวานิชโชครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมตี้ครับอภิสิทธิ์นาราชครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมขุนครับอนุมานทองปานครับ
ค่ะ
แล้วจะไม่ให้พี่เป็ดแนะนำ
ครับสวัสดีครับผมผอครับ ก็ ตะกี้อยากจะเรียนให้ทราบว่ามุกที่เด็กๆเล่นตะกี้เนี่ยเป็นมุกคลาสสิกมุกโบราณร่วมร้อยปีที่ผ่านมาซึ่งบรมครูรุ่นเก่าๆเขาเล่นกันมาไว้แล้วก็เด็กมา apply เล่นกันมาเนี่ยนะครับก็ได้นัดกันเล่นกันเนี่ยนี่คือคือสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เราอยากนำเสนอให้ให้ให้เด็กรุ่นใหม่มาเป็นคนถ่ายทอดแทนมุกตลกรุ่นเก่าๆ
ครับ
นะครับ
จากจากวันแรกเลยเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยที่เริ่มโครงการขึ้นมาเนี่ยพี่เป็ดหนักใจไหมฮะมีมีมีรู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้างเพราะมันไม่เคยมีมาก่อน
เออผม research ตรงนี้มาสิบปี เพราะว่าหลายหลายประเทศเขามีโรงเรียนตลกกันหมดแล้วแต่ประเทศไทยยังไม่มีผมก็เลยได้ทำ research กันมาศึกษาเชิงลึกว่าตลกไทยนี่มีอะไรบ้างก็เราบอกเฮ้ยท่านผมก็เลยไปคุยกับคณบดีจันเกษมว่าสามารถจะทำหลักสูตรหนึ่งร้อยสามสิบคนกิจเพื่อจะเปิดในมหาลัยด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วก็เลยมาคุยโครงการนี้กับ True Vision ว่าตอนนั้น True มี Academy Fantasia อยู่สี่ปีแล้วผมมาคุยที่นี่กับคุณบอยนะครับไม่ตกผลึกสักทีจนปีนี้ได้มีโอกาสได้ทำก็เราย่อ scale model หนึ่งร้อยสามสิบหน่วยกิตมาใช้อยู่ในโรงเรียนตลกและสามารถฝึกเด็กคือร้องเต้นเล่นตลก ครูที่จะสอนร้องก็คือมีครูไว้ใช่ไหมครูที่สอน dance ก็คือครู act ครู dance dance แล้วครูมี acting มีอะไรเนี้ยนะครับถึงจะมีตลกเข้ามาผสมครับ
ครับผม
จากที่มีการประกวดแล้วก็เริ่มโครงการขึ้นมาจนถึงวันนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากพอ
เออแรกๆ
ใช่ไหม
ถูกเหยียดหยาม
ใช่ไหมคะ
เหยียดหยัน
ได้ยินมาเยอะ
ที่จะ
เหยียดหยัน
ที่จะครับที่จะคือคือว่าเอิญตลกเราต้องยอมรับว่าตลกคนไทยของเราเนี่ยอ่าแล้วก็อ่าตลกอย่างพวกผมเนี่ยเป็นตลกที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะถูกดูถูกดูแคลนค่อนข้างเยอะเพราะเป็นพวกตลกคาเฟ่ตลกจากฐานข้างล่างแต่ว่าเรากำลังพัฒนาขึ้นมาถึงผมบอกว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยนคนเล่าเราต้องปรับ look mood and tone ขึ้นมาสมัยใหม่ให้เด็กรุ่นใหม่มาเล่าแทนให้เด็กรุ่นเนี้ยกล้าหน้าตาดีๆบุคลิกภาพดีๆมาเล่าแทนบ้างเราใช้บุคลิกภาพเป็นตัวเล่าเรื่องทั้งหมดผมก็เลยกดดันแรกๆก็โดนโดนคอมเมนต์โดน complain ค่อนข้างเยอะว่ามันสอนได้เหรอมันทำได้เหรอแต่ผมยังมีความคิดอยู่ว่าลิงยังสอนได้ปลาโลมายังสอนได้แมวน้ำยังสอนได้ทำไมมนุษย์ถึงสอนไม่ได้
ครับแล้วมนุษย์คนนี้สอนได้ไหมฮะ
สอนได้ครับ นี่อยู่อยู่ในบ้าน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 แค่แค่แค่เดือนกว่าๆนะครับเนี่ยเขามีองค์ความรู้ขนาดนี้ผมว่าต้องก็มีโอกาสได้อยู่ในบ้านลึกๆ สามสี่ เดือนนะครับก็ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาและเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าในสังคมไทยเสียงหัวเราะทุกคนต้องการ
คือที่ผ่านมาก่อนที่มันจะมีโรงเรียนตรงนี้
ครับ
พี่เป็ดมีหลักสูตรการสอนมาก่อน
ผมมีหลักสูตรครับผม
อยู่แล้ว
ร้อยสามสิบยังไม่ได้เปิดสอนนะเตรียมจะเปิดในมหาลัยแต่ว่าตอนนั้นไปคุยกับอาจารย์เกษมอาจารย์เกษมก็เลยจะเอาไปอยู่ในคณะนาฏศิลป์ผมไม่เอาผมอยากให้เป็นคณะศิลปกรรมศาสตร์เป็นสาขาของตัวเองโดยเฉพาะเพราะว่าสามารถหลักสูตรสร้างคนคนไปสร้างงานได้ก็สามารถเปิดหลักสูตรได้
แล้วตอนนี้ตอนนี้คือความคืบหน้าไป เป็นยังไงล่ะ
ผมก็ยังไม่ได้ผมยังเก็บ paper ชุดนี้ไว้ก็เลยผมไม่เปิดในมหาลัยผมจะเปิดโรงเรียนของผมเองแล้วต่อไป
อ๋อเปิดเองเลย
นะครับ
อ๋อ
เออ
เปิดโรงเรียนของผมเองเป็นโรงเรียนตลกเลยต่อไปก็มี
เป็นโรงเรียนตลกไปเลย ค่ะ
อ่าต่อต่อต่อให้ไม่ได้ผ่านมหาวิทยาลัยแต่ผมว่ามันเป็นวิชาชีพเลย
ทั้งครู acting นะ
ใช
นะ
วิชาชีพได้
่
จบมามันเป็นอาชีพ
เลยครับครับ
ก็มีงาน
เลยอ่ะ
ครับอนาคตอาจจะกระทรวงศึกษามารับรองวิทยาฐานะได้นะครับเพื่อจะพัฒนาเข้าสู่แล้ว
ทำได้
นะเพราะว่าการสร้างเงินเงินสร้างงานครับ
ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ก้าวแรกที่
ครับผม ครับ
ใช
ดีทีเดียว่นะคะ
ครับ
ถามน้องๆบ้างไหมถามน้องๆบ้างไหม
ทีนี้สมัย ขอถามพี่เป็ดอีกประเด็นหนึ่งได้ไหมคะสมัย
ได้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 
ครับได้
ก่อนกับสมัยนี้เนี่ยเวลาเขาเลือกตลกกันเนี่ยนะคะที่จะมาแสดงกันเขาดูจากอะไรคะ
คือสมัยก่อนเขาต้องเอาปมด้อยของคนออกมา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 สร้างเสียงหัวเราะ
อ่า
นะครับอ่าอย่างคนง่อยเปี้ยเสียขาคนที่พิกงพิการบ้างคนต่างๆนานาเนี่ยจะเอาเอาปมด้อยของคนออกมาโชว์นะแต่สมัยนี้ผมบอกว่าผมจะเปลี่ยน
ค่ะ
mood and tone เอาคนรุ่นใหม่ที่มีบุคลิกภาพดีๆมาเล่าสิเอาคนที่หน้าตาดีๆวันนี้ผมต้องการสร้างสมัยก่อนตลกจะต้องตามพระตามนาง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแม่บ้านเป็นพ่อครัว
อ่ะ
ค่ะ
เป็นคนฉีดน้ำอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้ผมอยากจะสร้างพระเอกเป็นตลกได้ไหม
อื
อื
มก็เริ่มมีบ้างนะคะใน
ม
ตลกมาเป็นพระเอกได้ไหมครับอย่างหน้าตาคุณเป็นพระเอกได้
ภาพยนตร์หลายเรื่อง
อื
บ้างได้ไหม
ม
ค่ะ
นะครับใช่ไหมฮะผมเชื่อว่าทุกคนถ้าสอนเขาไว้ดีวางเขาไว้ดีวาง pattern เขาไว้ดีนะผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยเขาก็สามารถเป็นพระเอก comedy ได้
ครับ
จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ตลกมีอารมณ์ขันอยู่แล้วในตัวหรือเปล่าคะ
ผมว่าพรแสวงเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
พรสวรรค์เป็นองค์ประกอบเล็กๆเท่านั้นนะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมถ้ามีเรามีเรามีพรแสวงเยอะๆเนี่ยเด็กเรียนไม่เก่งแต่อ่านหนังสือทุกวันก็สามารถสอบเข้ามาอะไรได้
แปลว่าทุกคนสามารถเป็นตลกได้
อืม
เป็นตลกได้ครับทุกวันนี้เป็นผมเชื่อว่าทุกวันนี้ก็เป็นตลกอยู่แล้ว
อุ้ย
อืมจริงเหรอ
แต่ไม่เข้าใจจริงๆนะเคยพูดตลกให้เพื่อนขำใช่ไหม
เคยบ้าง
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
โดย
บางทีก็ฝืน
แต่ว่า
บังเอิญโดย
ใช่
บ้าง
บังเอิญโดยบังเอิญ
แต่ว่าเราไม่รู้ทฤษฎีมันฮะ
อ๋อ
อืม
เราเล่น by heart ไงผมเลย
ทฤษฎี
ไม่มีทิศทาง
ใช่ผมเลยตั้งทฤษฎีความจริงบวกสิ่งไม่คาดคิดความจริงนั้นฐานมาจากอะไรความจริงมาจากการแสดงมาจากการ acting นั่นคือความจริงคือศาสตร์ของการการแสดงทั้งหมดแต่สิ่งไม่คาดคิดนั้นสิ่งเสียงหัวเราะที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
อืมอ่ะมาสัมภาษณ์น้องๆบ้างหญิงเดียวก่อนเลยได้อะไรจากบ้านนี้บ้างนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ได้หลายเรื่องเลยค่ะ แต่ที่สำคัญสุดๆเลยนะคะ ที่รู้สึกว่าเน็ตได้มากๆ คือมารยาทมารยาทค่ะ เวลาอยู่ในบ้านหรือว่าคุณครูจะสอนตลอดค่ะว่าเจอผู้ใหญ่ให้ไหว้ให้สวัสดีทุกครั้งที่เวลาเราเข้าเรียนเข้าคลาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มารยาท
จะต้องแบบมีการกราบเคารพครูบาอาจารย์
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วตลกในในยุคนี้ที่หนูเข้าบ้านกันเนี่ยเหมือนสมัยก่อนไหมคะสมัยก่อนก็จะมีคำพูดคำหยาบบ้าง
ชัดเจนมากเลยค่ะ
ครับ
อะไรบ้าง
โอ้
สองแง่สองงามครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ อยู่ในบ้านนี่เราไม่พูดคำหยาบกันเลยค่ะ
อืม
ตลกส่วนมากจะเป็นแบบเอ่อเป็น
ตลกปัญญาชน
ใช่ค่ะ พูดส่วนมากจะเป็นการแบบว่าจังหวะของแต่ละคนนะคะตลกมากๆเลย
ค่ะ
เนาะใส่จังหวะเอานะค
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ะอ่ะ
อืมอ่ะจริงๆส่งไมค์กันไปได้เรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่าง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 เมื่อก่อนอย่างเงี้ยฮะอ่าเวลาเราเห็นส่วนใหญ่นะตลกจะเป็นคณะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มันยังมีความจำเป็นไหมฮะว่าจะต้องแบบสองสามสี่ห้าหก
เพื่อจะมารับมุก
แต่แต่จริงๆนะมันควรจะเป็นคณะก่อน เพราะว่าศาสตร์แห่งศิลป์ของคนไทยก็คือเกิดจากสี่คนการเล่นตลกสมัยก่อนเกิดจากการศพแล้วมาสวดคฤหัสถ์สี่คนโบราณโบราณของตลกไทยมีสี่คนนี่การทำงานผมต้องทำแบบทีมเวิร์กก่อนถ้าเล่นเดี่ยวนั่นคือเรารับอารยธรรมตะวันตกเข้ามาก็คือเป็น stand-up comedy ที่เอาจากต่างชาติเข้ามาแต่มันต้องเรียนพื้นฐานจากของความเป็นไทยก่อนเมื่อพื้นฐานความเป็นไทยมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นลูกไทยไทยมันจะต้องร่วมกันเล่น นะครับเล่นคนเดียวนั่นคือเป็น stand-up comedy นั่นคือเป็นสาขาหนึ่งเท่านั้นเองแต่พื้นฐานวิชาชีพมันมีตั้งสี่ห้าสาขาในบทเรียนสี่ห้าสาขาเรียนกับเกี่ยวกับตั้งแต่ศาสตร์ของของของจากกรมศิลปากรตลกจากกรมศิลป์ตลกในวังตลกจากการสวดคฤหัสถ์แล้วมาเป็นตลกหน้าม่านแล้วเป็นกระอวดแล้วเป็นตลกคาเฟ่แล้วก็มาจากอีกสายมันคือสายตลกพื้นบ้านเพลงฉ่อยเพลงเรือเพลงแซวลิเกต่างๆนะนะมันก็เกิดแต่ละสายแต่ละสายจนมาถึงสาย stand-up comedy มีทั้งหมดสี่สายบ้านประเทศไทยเราเรียนสามสายแล้วสาย stand-up comedy ค่อยมาเติมทีหลังงั้นเมื่อเราทำสามสายนี่แข็งแรงต่อไปเด็กจะแยกไปเป็นสาย stand-up comedy ก็ได้แล้ว
โอ้โหนี่ฟังแล้วเป็นศาสตร์
จริงมันแบบมันดูลึกซึ้งมาก
ครับผมสร้างเป็นทฤษฎีของออกมา
จากการประกวดครั้งนี้มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงอะคะ
หน้าตาหล่อครับ
ต้องสวยและหล่อ
สวยและหล่อครับ
ต้องดูดี
อันนี้คืออันดับต้นๆเลย
ครับผมต้องต้องมองก่อนเลยผมจะสร้างภาพลักษณ์ของตลกใหม่ไงฮะของคำว่า The Comedian เพราะทุกคนคาดหวังมาเป็นตลกทุกวันเนี้ยพอเราทำขึ้นมาว้ายมันจะ success เหรอมันจะดีเหรอใช่ไหมมันจะหยาบคายเอาเด็กไปทำหยาบหยาบคล้ายๆหรือเปล่าก็ดูถูกดูแคลนเราตลอดเวลาแล้วเราถึงได้เปลี่ยน mood and tone ว่าเราต้องการคนบุคลิกภาพดีมาเป็นพระเอก comedy
ค่ะอย่างนี้หน้าตาดีแล้วยิ่งตลกอีกสาวๆก็ตรึมเลยสิคะ
โอ้โหยิ่งเลยนะคะมีเสน่ห์ผู้ชายตลกนี่มีเสน่ห์ใช่ไหมคะ
ครับ
ผมจะบอกให้ฟังงี้ฮะเป็ดเนี่ยเขาอยากได้พระเอก comedy ใช่ไหมฮะผมออกจากบ้านมาเนี่ยทำงานอยู่วงการหนังเลยนะฮะ
หนังอะไรคะ
เป็นพระเอกเหรอ
เดินตั๋วอยู่โรงหนังข้างบ้าน
เป็นอย่างนั้นอ่ะมาถือมาอยู่แล้วพี่ถามต่อเลยว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดก่อนออกมาเนี่ยตลกคืออะไรในความคิดเรา
ตลกเลยครับคือการสร้างสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบๆข้างอะครับซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทุกๆคนเนี่ยยี่สิบคนที่เข้าบ้านไปเนี่ยรักในสิ่งนี้อยู่แล้วครับสร้างเสียงหัวเราะใช่มอบความสุขให้คนรอบๆข้างมอบให้ความสุขให้พี่ๆทั้งสามคนนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมยิงไปตลกไหมฮะ
ตลกน้ำตาไหลเลย
มีความสุขแล้ว
และอย่างนี้ในในแต่ละสัปดาห์หรือแม้แต่ปกติแล้วเวลาเราจะแสดงอย่างเงี้ยแต่ละคนเขาก็ต้องไปทำการบ้านมาว่าเขาจะยิงมุกอะไร
หรือว่ามีโจทย์
คิด situation สถานการณ์อย่างไร
มีครูจะวางโจทย์ให้นะครับว่าครูจะเราเลือกโจทย์อะไรลงไปให้เด็กวันนี้โจทย์อย่างถ้าโจทย์มุกคลาสสิกก็มุกโบราณเลยทั้งหมดเลยสามทีมต้องเล่นมุกโบราณทั้งหมดนะครับถ้าจะเล่นลิเกก็เล่นลิเกทั้งหมดถ้าจะเล่นลำตัดก็เล่นลำตัดฉ่อยก็ฉ่อยทั้งหมดจะถูกแบ่งเป็นลักษณะ
ตอนนี้เราตัดภาพสดให้มานะคะ
ที่บ้านเลยอันนี้ก็คือเป็น
เป็นคลาส
กำลังทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
นี่นี่กำลังกำลังซ้อมโจทย์โจทย์สัปดาห์นี้คือร้องเพลงสากลฮะ
โอ้โหมีเพลงสากล
ครับมีเพลงสากลเปิดโชว์
แล้วถ้าเสียงไม่ทำไงคะเป็ด
นะครับก็ต้องฝึกกันฮะต้องฝึกกันทุกคนต้องร้องเพลง ทุกคนต้องร้องเพลงฮะ
โอ้โห
อ่าหนูจะพูดอะไรพูดเลยค่ะเชิญค่ะจะพูดอะไรหรือเปล่า
เพราะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจำจำเป็นไหมครับว่าทุกคนจะต้องร้องได้เต้นได้
เต้นเป็น
ร้องเต้นเล่นตลกครับ
ความสามารถไง
คือถ้าจบหลักสูตรนี้มาต้องเป็นหมดทุกคน
ต้องมีความสามารถ ต้องเป็นหมดครับต้องเป็นหมดครับ
ถามถามเคล็ดลับนิดนึงได้ไหมการซ้อมกันมากๆเนี่ยบางทีมันทำให้ความตลกมันค่อยๆหายไปตามความ
ฝืดไหมอ่ะ
พูดง่ายๆคือมันไม่สดมีไหม
ตามความเชื่อของคนดูเราเรา
เอ่อ
มันดูเป็นเตรียมกันไหมคะ
เรา เรามีปัญหาเรื่องนี้ไหม
เอ่อผมผมถามผมในฐานะที่เป็นตรงมันต้องย้ำคิดย้ำทำ
อ่า
ผมเชื่อว่าไม่ไม่มีปัญหาพอขึ้นเวที on stage เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยพอเสียงหัวเราะเริ่มมาเด็กพวกนี้จะจะ
อ๋อ
มีอารมณ์
ค่อยๆ
feel feel
ร่วม
อา feel อารมณ์ร่วมจะเกิดขึ้น
มันจะมา
ใช่ครับพวก
อ๋อเคล็ดลับ
มานะครับแต่เด็กต้องอยู่บนบรรทัดฐานของโจทย์ที่ครูให้ของมุกที่ครูวางไว้
เราก็จะ
อ๋อ
ส่วนคุณจะแวะพลายหรือขยายคุณจะ develop ไปทางไหนคุณจะ create ไปยังไงก็แล้วแต่อยู่ในจังหวะที่คุณจะต้องต้องมองตัวเองครับ
อ่า อ่ะ มีอะไรจะเพิ่มเติม
ครับผมก็อย่างที่อาเป็ดบอกอะฮะยิ่งซ้อมยิ่งดีครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราขาดการฝึกซ้อมจังหวะเราก็จะไม่คมครับผม
อื
ครับผม
อืม
มค่ะ
มันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องน่ายินดีที่หลายคนทราบ
ครับ
ว่ามีข่าวว่าจะมีคนฆ่าตัวตาย
คือก่อนหน้านี้มีคนคิดจะฆ่าตัวตายแล้วพอมาชมรายการนี้
อืม
ครับ
ก็เปลี่ยนวิธีคิดไปเลย
ใช่ครับ
ให้ให้ให้เล่าให้ฟังถึงตรงนี้
ยังไงให้เล่าให้เราฟังหน่อย
เขาเข้าบังเอิญก็เข้าในอินสตาแกรมผมนั่งดู
สักนิดนึง
เอส เอ็ม เอส อยู่นะครับตอนแรกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขึ้น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ว่าแม้ ใน โลกใบนี้ที่เราจะมีเวลาเหลืออยู่เพียงน้อยนิด
ค่ะ
แต่เราได้มีโอกาสนั่งดูเด็กในบ้าน The Comedian ทำให้เรามีความสุขเราลืมความทุกข์ไป
ค่ะ
อืม
แสดงว่าเขากำลังจะจะอายุเขาก็ก็ลงระยะเวลาน้อยแล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแชร์บอกว่าขอแชร์ความรู้สึกเข้าอินสตาแกรมผมนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอแชร์ความรู้สึกด้วยว่าเขาเนี่ยเครียดจนหาทางออกไม่ได้ไม่รู้ออกทางไหนเพราะปกติสมัยก่อนเวลาเขาเครียดเนี่ยเขาก็จะดู อินสตาแกรมของคุณโน้ตดู
เพื่อหา
เฟซบุ๊กของคุณโน้ตเพื่อจะมีอารมณ์ขันแต่ขณะนี้เขารับไม่ได้เขาทนไม่ไหวที่จะปัญหาที่เกิดเขาแก้ไม่ตกในขณะที่เขากำลังคิดอะไรที่เลวร้ายอยู่ได้ยินเสียงลูกหัวเราะทั้งสองคนหัวเราะดังแม่ก็ตกใจขึ้นมาเด็กหัวเราะอะไรแล้วลูกมาจูงมือแม่บอกว่าแม่มาดูไอ้ผู้ชายคนนี้ที่ตลกมากพี่คนนี้เล่นแล้วขำมาก
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยนั่งดูตลกเขาบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณรายการมาก
อืม
ที่ถ้าวันนั้นเขาคิดฆ่าตัวตายไปเด็กสองคนนี้จะอยู่อย่างไร
ก็กลายเป็นเด็กกำพร้าไปเลย
อื
ใช่ไหมครับแล้วก็แม่ก็จะอยู่อย่างไรขอบคุณคุณเป็ดขอบคุณรายการมากนะครับนั่น
ม ครับผมเพราะ
ก็เป็น
เข้ามา
ฉะนั้นนะฮะ
กำลังใจที่ดีมาก
เห็นเลยว่าเสียงหัวเราะและความสุขตรงนี้มันเป็นเรื่อง
ครับ
ค่ะ
สำคัญมากจริง
มันบำบัดได้จริงๆครับบำบัดแม้แต่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้เสียงหัวเราะบำบัด
ค่ะ ใช่
นะ
ค่ะ
ใช่
ครับฉะนั้นผมบอกว่าวันนี้เราต้อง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 ศรัทธาและชื่นชมในเสียงหัวเราะที่คนไทยพึงพึงสร้างวันนี้บ้านเมืองกำลังอยู่อย่างนี้เราต้องเอาเสียงหัวเราะเข้าไปบำบัดทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ฝากถึงแฟนรายการเราค่ะวิธีการที่จะสามารถร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการนี้ต้องทำยังไงคะคือในแต่ละสัปดาห์ก็ต้องร่วมกันโหวต
ร่วมกันโหวตร่วมกันโหวตครับร่วมกันโหวตร่วมเชียร์เด็ก
นอกเหนือจากผลคณะกรรมการด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
มี
ผลคณะกรรมการจะรอบลึกๆสุดท้ายที่เราจะต้องต้องต้องอาจจะใช้กรรมการมีส่วน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราใช้โหวตอยากให้เด็กทุกคนเข้ามา อยู่นานๆ โหวตเด็กนะครับผมเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยถึงว่าจะออกมาแล้วเนี่ยยังมีอนาคตทั้งหมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเรายังวางตำแหน่งไว้ทั้งหมดว่าใครจะทำตำแหน่งไหนอะไรใครจะเล่นตรงไหนใครจะส่วนไหนใครจะอยู่ซิทคอมใครจะอยู่
ค่ะ
ลูกเอ่อละครต่อไปมีหมดเด็กพวกนี้ก็ทำงาน
ค่ะ ยังรับบทคนใช้อยู่ไหมคะ
ใครจะเล่นคะสุกี้ใครจะเล่น
เดี๋ยวดิฉันจะไปเล่นเป็นคนใช้เอง
ไม่นี่ต้องนางเอกก็ได้แล้วไงเขาบอกใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับอ่ะให้เป็นตัวแทนสักนิดนึงกันนะครับในการเชิญชวนให้ดูหรือว่า
อ่า ค่ะ ฝาก
เชิญเลยลูกมา
เชิญชวนให้โหวตให้กับเพื่อนๆละฮะที่ยังอยู่กันในบ้านครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรายการ The Comedian Thailand ของเรานะคะซึ่งเรายังมีเพื่อนๆอยู่นะคะอยู่ในที่โรงเรียนของเรานะคะอีกทั้งหมด สิบสาม คนตอนนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะคะว่าโหวตเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าพวกเราโดนลืมโหวตกันมาแล้วนะคะ <laughs> ลืมโหวตกันเลยนะคะก็โหวตได้นะคะพิมพ์ C นะคะเว้นวรรคตามด้วยหมายเลขที่คุณเชียร์นะคะก็ส่งมาเลยค่ะ สี่ แปด สอง เจ็ด ห้า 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 นะคะแล้วก็ที่สำคัญติดตามข่าวสารได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะ คอมเมเดียน ไทยแลนด์ ค่ะ
ข้อมูลหนูแน่นมากนะคะชื่นชมจริงๆหนูต้องคะแนนโหวต
ครับ หนูเปย์มากไม่เพราะหนูต้องขอคะแนนโหวตตลอด
หนูจดมาตรงเนี้ย
จริงๆ
พอดีพี่เขาออกมาคนแรกแล้วศึกษา
ออกมาศึกษา
เนาะ
นะคะ
ครับผม
อ่านะคะขอให้เส้นทางจากนี้ไปมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ชื่อเสียงเข้ามานะคะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะเป็ดค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับและเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เป็ดด้วยครับขอบคุณ
ใช่โดย
ขอบคุณ
ครับ
เฉพาะเรื่องของการเปิดหลักสูตรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ครับด้วยความชื่นชมนะฮะติดตามได้
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทาง True Vision นะครับผ่านช่องเฮฮานะครับ True Vision ช่อง หกหก แล้วก็ช่อง สามสิบสอง นะครับรวมถึง
ค่ะ
Reality True ช่อง หกสิบ แล้วก็ สยี่สิบหก ถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ทาง True Vision ช่อง True สิบ นะครับช่อง
ค่ะ
สิบ แล้วก็ยังมีทางช่อง เจ็ด ด้วยนะครับตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง
ใช่
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในวันอาทิตย์นะครับก็ติดตามกันได้ด้วย
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
นะครับ
พักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ค่ะ
Thailand Magazine ค่ะ
พ่อหลอกชอบใส่แม่เจ็บมันก็แบบใช้สมัครอีเวนต์ใช่อยากเป็นดีไซเนอร์หรือว่าคุณเป็นเตอร์ แต่พ่อน่ะ บังคับให้ชายเป็นแบบนี้ชายเป็นโรคอ่ะชายอยากเป็นเหมือนคุณสมชายอ่ะ